มาแล้วนะครับ พี่ปิด วันนี้โชว์เดี่ยวนะครับ อ่า อย่างดีนะครับฝั่งนู้นเขาเข้าใจเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายโบกให้เขาจอดณบ้านคลองมหาดนะครับ วันนี้ ออกหน้าทางเข้าวัดพอดีเลยนะครับ
เส้นทางช้างผ่านเส้นนี้ที่บ้านคลองมะหาด ท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา
มาแล้วเรียงกันมาเลยสามตัว
กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชาวบ้านในพื้นที่ ที่ชาวบ้านจะต้องปรับตัวและก็อยู่ร่วมกันให้ได้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ร้องไหม ร้องไหม โอ้ยวิ่งกันกระจายเลย
ในทุกๆวันพื้นที่บริเวณหมู่บ้านจะต้องมีทั้งเจ้าหน้าที่และจิตอาสาทำงานอยู่ตลอดเวลา เพื่อป้องกันความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน
พี่จะยาวนะครับ ตรงนี้เขาจะสูงมากนะครับ ตามหลังด้วยพี่ตูนนะครับ ในหมู่บ้านเลย
นี่คือคลิปบางส่วนที่ผู้ช่วยวิทย์ ซึ่งเป็นผู้ช่วยกำนันได้ถ่ายและก็บันทึกไว้ เพื่อเป็นฐานข้อมูลในแต่ละวัน เขาจะได้ทราบจำนวนช้าง ได้ทำประวัติช้าง ทราบเวลาการเข้าและออก ผลประโยชน์ที่จะได้รับนั่นก็คือการวางแผนความปลอดภัยให้กับชาวบ้านครับ ขอบคุณผู้ช่วยกำนันนะครับ ที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทุกข์ของชาวบ้านที่กำลังรอการแก้ไขจากหน่วยงานภาครัฐ
เขายังหยอกกันไม่เลิกคู่นี้ อ๋อไล่แทงกันทั้งนั้น นี่เดินผ่านในหมู่บ้านนะครับ ขอให้ข้ามช่องนี้ อีกตัวยังไม่ถึงถนนเลย อีกตัวมาแล้ว ผ่านรถผมมาแล้วนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยกันสองฝั่งนะครับ พี่แข็งแกร่งนะครับตัวแรกนะครับ ขึ้นมาไม่หมดนี่ ขึ้นมาไม่หมด
ตัวน้อยขึ้นมา ตัวน้อยมันจะเป็น
อ่า ข้างหลัง เป็น ตัวไหนเอ่ย มาแล้วนะครับ มาอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ไม่ใช่ชุดเมื่อวานนะครับ เนื้อแต่ตัวเล็กครับ ประมาณห้าตัวครับ อืมตัวเล็กเยอะเลย อืม โอ้
หยุดบุกรุกป่า หยุดทำลายป่า มันคือจุดเริ่มต้นการลงมือการแก้ไขที่ทำได้ง่ายที่สุด แน่นอนครับ ถ้าป่าสมบูรณ์ พวกเขาจะไม่ออกมารบกวนวิถีชีวิต เพราะป่าคือบ้านของสัตว์ป่าที่เราต้องช่วยกันดูแล ขอบคุณทุกการดูแลนะครับ
นะครับมีลูกเล็กด้วยนะครับเล็กมากๆอืมวันนี้เราก็ คลึกครื้นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ โอ้ เข้ามาหลายตัวนะครับ ไม่รู้จะกล้าเดินไหม เป็นพี่จ่ายาวออกหน้านะครับ นี่ครับที่เหลืออยู่ตามหลังนะครับ
ภาษาของเขารู้จักผมตัวเมีย ตัวเมียที่อยู่เขารู้จัก
ตัวอื่นนี่ไม่กล้าออกนะครับ เป็น พี่จ่ายาวนะครับออกหน้านะครับ ตามด้วยน้องๆนะครับ สี่ห้าหกตอนนี้เห็นหกนะครับ
ตัวน้อยขึ้นมา
โดยสายตาเห็นหกตัวนะครับ ตัวน้อยยังไม่เห็นขึ้นมาเลย วันนี้ผู้ชมเยอะมากนะครับ
ตัวเล็กๆนี่เขาจะกลัวเขาจะไม่ออก ไม่ค่อยกล้าออก
ไอเอากล้อง กล้องเยอะ รุ่นรุ่นให้มัน
พี่แข็งแกร่งไหมเนี่ย มี ตามหลังอีกสองไหม มาอีกสองนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะครับ เดินเข้าหน้าวัดเลย ตามหน่อย <laughs> หมาเห่าน่าจะมีข้าวฝั่งโน้นด้วยนะครับ หมาเห่าด้านใน สี่ตัวผ่านไปนะครับ